สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้มาดึกครับ ผู้สูงอายุรับเยียวยา สามพัน บาทครับยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ สำหรับการเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่อง เยียวยาผู้สูงอายุนะครับจริงๆแล้วการเยียวยากลุ่มเปราะบางรัฐบาลเยียวยา ผู้สูงอายุผู้พิการและกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงหกปีนะครับวันนี้จะเอาเรื่องผู้สูงอายุมาเล่าให้ฟังก่อนว่าผู้สูงอายุ ต้องเข้าหลักเกณฑ์ใดจึงจะได้เยียวยา สามพัน บาทครั้งเดียวยี่สิบกรกฎาคมหกสามครับหนึ่งครับเป็นผู้สูงอายุที่ ต้องไม่มีสิทธิประกันสังคมมาตราสามสิบสามนะครับ สองนะครับต้องไม่ได้รับเยียวยามาตรการอื่น นะครับเช่น ห้าพัน บาทสามเดือนเราไม่ทิ้งกัน หรือ ห้าพัน บาทสามเดือนเยียวยาเกษตรกรอันนี้ต้องไม่ได้รับนะครับถ้าหากว่าได้รับ อย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วเยียวยา สามพัน บาทนี้จะไม่ได้รับนะครับ ข้อต่อไปครับหลักเกณฑ์ กรณีเป็นผู้สูงอายุและเป็นผู้พิการด้วยนะครับ ก็จะได้เพียง สามพัน บาท สิทธิ์เยียวยาผู้พิการครับส่วนกรณีผู้สูงอายุจะจะถูกตัดออกไม่เยียวยาก็สรุปแล้วเป็นผู้สูงอายุและผู้พิการได้เพียง สามพัน บาทเยียวยาพิการนะครับไม่เยียวยาผู้สูงอายุนะครับก็จะได้เข้าบัญชี สามพัน บาท ข้อสี่ครับมาดูหลักเกณฑ์กรณีเป็นผู้สูงอายุและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ว่ายังไง เช่นเดียวกันครับ ก็จะจ่ายเยียวยาผู้สูงอายุยี่สิบกรกฎาคมหกสาม สามพัน ส่วน บัตรคนจนถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้เงินเยียวยาครับ บัตรคนจนเขาก็จะเยียวยา สามพัน บาทเหมือนกันแต่ว่าเขาให้หนึ่งอย่างเพราะฉะนั้นเขาจะให้สิทธิ์ผู้สูงอายุก่อนนะครับ ก็จะได้เพียง สามพัน ผู้สูงอายุนะครับ กรณีเป็นผู้สูงอายุผู้พิการและมีบัตรคนจนด้วยมีทั้งเป็นทั้งสามอย่างในคนคนเดียวกันได้ สามพัน บาทสิทธิ์เยียวยาผู้พิการนะครับ บัตรคนจนไม่ให้ สามพัน บาทผู้สูงอายุไม่ให้ สามพัน บาทได้สิทธิ์เยียวยาผู้พิการ สามพัน บาทนะครับ ทีนี้ ช่องของเรามี ข้าราชการบำนาญถามมาด้วยว่าเป็นข้าราชการบำนาญจะได้ไหมเยียวยา สามพัน บาทนี้ไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่า เงินสูงอายุเยียวยา สามพัน บาทนี้เขาให้ กลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพทุกเดือนอยู่แล้วนะครับทุกวันที่สิบนะครับ ผู้สูงอายุก็จะได้เบี้ยยังชีพเดือนละหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยจนถึงพันตามขั้นบันไดของอายุ นะครับกลุ่มนั้นก็จะได้รับเงินเยียวยาอีก สามพัน บาทในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมพิเศษนะครับ ส่วนข้าราชการบำนาญไม่น่าจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ที่ที่ได้รับเป็นประจำทุกเดือนจึงไม่น่าจะได้เงินเยียวยา สามพัน บาทนี้นะครับ ทีนี้ยังมี ข้อพิเศษอีกนะครับ สำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่จะได้รับการเยียวยามาตรการนี้ครับต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานข้อมูลอยู่ในกระทรวงพม.ในเดือนพฤษภาคมครับคือเป็นผู้ได้รับเบี้ย สูงอายุในวันที่ แปด พฤษภาคม หกสาม ส่วนผู้สูงอายุที่เพิ่งไปทำเรื่องรับเงินผู้สูงอายุและเพิ่งได้รับในเดือนมิถุนา จะยังไม่ได้เงินเยียวยารอบนี้นะครับ จะได้ผู้ที่จะได้เงินเยียวยา สามพัน บาทก็คือเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมด้วยนะครับ และเป็นผู้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ที่เราเล่ามานี้ครับ ก็รอรับนะครับ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอนเข้าบัญชีธนาคาร บัญชีที่ท่านรับทุกเดือนนั่นแหละครับส่วนผู้สูงอายุรายใดที่เคยรับเบี้ยยังชีพเป็นเงินสด ก็จะได้รับเป็นเงินสดครับกรมบัญชีกลางจะโอนเงิน สามพัน นี้ไปยังเทศบาลหรืออบต.ตามที่ภูมิลำเนาที่ผู้สูงอายุอยู่ ทางเทศบาลหรืออบต.ก็จะนัดไปรับ ภายหลังวันที่ ยี่สิบ นะครับ สวัสดีครับ